ตำหรุ
สวัสดีค่ะ แม่หมูเขื่อนลำปาวนะคะ วันนี้พามาชมถนนบางพลีตำหรุค่ะพี่น้องจ๋า ถนนบางพลีตำหรุค่ะ อันนี้คลองบางพลีตำหรุค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ มาเที่ยวกับแม่หมูนะคะ ชมบรรยากาศ การเดินทางท้องถนนกับแม่หมูค่ะ ถนนบางพลีตำหรุค่ะ คลองบางพลีตำหรุ ขายอาหารนะพ่อไม่แวะกินข้าวอ่ะ ถนนบางพลีตำหรุเนี่ยอันนี้ก่อนจะไปถึงบ้านแม่หมูนะคะเนี่ยนะ ก่อนจะไปถึงบ้านตอนที่จะเข้าบ้านเรา ก็จะมีหมู่บ้านมากมายเนาะหมู่บ้านหลายหมู่บ้าน หลายหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นวัดค่ะ วัดน้อยสุวรรณารามเนาะ หรือว่าวัดคลองเก้า นะคะ วัดน้อยสุวรรณารามหรือว่าวัดคลองเก้า เป็นร้านหมูกระทะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นขายมอเตอร์ไซค์เนาะ อันนี้ถนนแพร่กษาเลยนะคะเนี่ยถนนแพร่กษาเนาะ กำลังจะเข้าบ้านกันค่ะ เข้าบ้านกันแล้ว ชมบรรยากาศเมืองแพร่กษาค่ะ อำเภอแพร่กษาเนาะสมุทรปราการ พี่น้องจ๋า หลายเลี้ยวนะซอกแซก <laughs> หลายเลี้ยว ก็จะไปถึงบ้าน วันหยุดค่ะ วันหยุดก็ชีวิตแม่หมูก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ พาชมพาเที่ยว เที่ยว เดินทางนะคะ อย่าลืมชมคลิปให้แม่หมูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานนะคะ ฝั่งขวานี่เนาะ จะเป็นโรงงาน ก่อนถึงหมู่บ้านแม่หมูเนาะ เมื่อก่อนก็จะเป็นป่าเหมือนกันเนาะ เป็นป่า อย่างว่าทุกวันนี้ก็พัฒนา อันนี้ก็จะเป็น ศาลจีนเนาะ ศาลคนจีน เอาไปรับจัดงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง เข้าบ้านเลยค่ะ ยาขายกล้วย เอากล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้ามัน ลูกงามมากเลยปอง กล้วยน้ำว้า